บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัต ตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัตถปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวา ปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังตวังมังโปสันทถุ โนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิ กินจิเทโว เยสักโกปัชชัง ตัสมิงกินเนวา ตตตตาปิยังกันตังสาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวนุมนุสสานัง พุทธเตชะเชนะ สุตินานัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวุปสมินตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวุปสมินตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะ สุตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาวุปสมินตุเต อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัตตปุริสยุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิ กินจิเทโว เยสโกปัชชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวนะมนุสสานังพุทโธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเนยยัง สังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาภูปสมเมนตุเต อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังสามีจติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยสังถาสังโกนัง อุปสันติสีเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหังปโพตัญจะ มหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิ กินจิเทโว เยสโกปัจชัง ทัสมิงกิเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะ ปิยังจะทะนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธนัง พุทธังรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวุปสัมวูปสมินตุเต สกัตตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปสมินตุเต สกัตตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาวูปสมินตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธาชีตวามะรังสวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสังเย ปิวิงสุนารสภา ตันหังกราทะโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติติตา ไมหังมัทธเกเต สุนิสรา สีเสปติติโต ไมหังพุทโธธัมโมทวิโลทจเน สังโฆปติติโต ไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัทะเยเมอนุอนุรุทโธ สารีปุตโตทะจะทักขิเน โกนทัญโยปิติ ปิตถิภาสัสมิง โมคคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวะเน ไมหังอาสุงอานันทะราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตอิ ปิทิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสปิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโป เถโรจะมะเหสีจิตตะวัทโก โสไมหังวะทะเน นิจจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมะโร จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานะลาเต ติลกา มะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวัน ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิตักขิเนเมตตสุตตะกังชะทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมากระมัง ละกังขันธโมระ ปริตตจะอาทานะปิยะสุตตะกังอาสา อากาเสชนะชทนังอาสิเสสาปาการสันติทา ชินานา นาวรังส สังยุตตวาตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทะสัจ ชาตาพาหิรัสชัตตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโมวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจเชระปัชเร อิชินะปัชระมัชฌชัมหิวิหรันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตารสิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตะ ชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัจเชระปัชเรติ บทที่สิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหัสมะพินิมมิติมิตะสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคระสะเสนะมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกามะพิยุช ชิตสัพพรัตติงโครัมปนาละวะกะมะขะมะทัตถะยะขังขันติทุสันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจะ กะมะสาวนีวะสุธารุนันตังเมตตพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะขมะขมะหิติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมาโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทรังอิวังคัพพินิยาจิน จิตจายะทุตถ วจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจกวาทะเตเกตุง วาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาธิปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิปุทังมหิทธังมหิทธิงปุเตนะเถระพุชเคนะ ทะมาปะยันโตอิทธ ทูปะเสเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาทิพานังญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาทายโยวาจโนทินะทิเนสรเตสมตันทีหิตวานะเนกวิธินานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตยาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตามัง เอเตนะเอเตนะสัจจวเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเลอปราชิปะ ตะปัตลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปัตตโปปัตตโตปโมทติสุนัขขันตุงกันตังสุมังคลังสุปาปตังพาตังสุหุทิตังสุขโนสุสุมุหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปฏิปณิทีเตปทักขิณาปทักขิณากัตตวานะลภันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพานพุทธานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตา ธัมมทานีนะภวันเตปูชิตา โสติงกโรนตเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตี อุปาสกา คามาจะเทสา นิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัพพวา สังเสสทชาตา อัทโวปปาปิกา นิยา นิยยานิกังธัมมวรังป ปฏิจเจ เตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมมเหรักขตุสัมมาธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒทิงสัมปานุเนยามะธัมเมอริยปะเว ทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานัง สมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา พยปตาจะนิพ นิพพยา โสกปตาจะนิโสสะโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะหัมมเหหิ สัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติทิทิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภวานิพิราตาหุนตุ ขฉันตุเทวตากตา สัพเพพุทธาภลัปปตา ปัจเจกานัจจะยะพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันปัทธามิสัพพโส บทที่ สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชา พระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี และเหรียญไหว้ครูปี หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ